ครับผม สวัสดีครับ ผมบอลร้าน MonsterX นะครับ วันนี้จะมาบอกว่าแว่น 1 ตัวครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างที่ซื้อที่ร้าน MonsterX ไปนะครับ นี่ อันดับแรกจะเป็นกล่องอ่อนนะครับ นี่ กล่องอ่อนจะเป็นกล่องกระดาษนะครับ ข้างในก็จะมีแว่น ถ้าเป็นแว่นบางรุ่นจะมีเคสให้นะครับ นี่ข้างในก็จะมีแว่นอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใบรับประกันศูนย์ไทย 2 ปีนะครับ ตัวนี้ครับสามารถเอาไปเคลมที่ศูนย์ร้าน MonsterX ได้นะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์ 2 ปีนะครับ เลนส์ลอกก็บอกได้เคลมเลยจ้ะนะครับ ใบประกันนะครับ ไปแล้ว อันนี้คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ถุงผ้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถุงขากันตีนะครับ แล้วก็อันนี้คือ tracking นะครับ เป็นเหมือนกับว่ารหัสโค้ดของแว่นแต่ละตัวนะครับ นี่จะมีประมาณนี้ ส่วนบางรุ่นนะครับ ก็จะมีเคสให้นะครับ ต่างกันก็แค่มีเคสนะครับ ที่เหลืออุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ นี่ พวกซูโตอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบวกเคสเข้ามาด้วยนะครับ ถ้ารุ่นทั่วไป Fox Skin อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแค่นี้ หรือว่า Holbrook นะครับ ก็จะมีเท่านี้ Fox จะเป็นถุงชมพูนะครับ ที่เหลือจะเป็นสีดำ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ